เอาเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับ อากาศหนาวก็ผ่านไปแล้วนะ แต่เขาบอกว่าจะหนาวอีกทีวันที่2หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือตอนเนี้ย เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับเจ็บคอ <laughs> เอาล่ะ สืบเนื่องจากคลิปคราวที่แล้วนะครับที่ผมอัพ90 แล้วไง ไปนะครับว่า 90 เข้าแล้วมันจะมีอะไร มันก็มีคำถาม 108 มานะครับ คำถามที่พบเจอบ่อยที่สุดเนี่ยและเดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะเป็นคำถามในใจของใครอีกหลายๆคนด้วยนะครับคำถามแรกคือ เจ็ดธาตุเนี่ย จาก remote dungeon เนี่ย มันยังไงกันแน่ นะครับ โอเค ทีนี้อธิบายก่อน remote dungeon เนี่ยก็อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วครับมันจะอยู่ตรงนี้นะ remote dungeon พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเลือก quest มันก็จะมีสีฟ้าเนี่ยที่ได้สีฟ้านะ กล่องสีส้มแล้วก็กล่องสีม่วง ซึ่งถ้ายิ่งกล่องที่ระดับสูงขึ้นไปเนี่ย ของที่ได้ก็จะมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น เนี่ยผมเลือกอันนี้คิวกรีนากอนคาราฮานของที่ได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นของ 90 เป็นคอนูนะครับ ซึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนว่าคำอธิบายตรงเนี้ยมันจะเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกัน ไม่ค่อยต่างอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าระดับที่ได้เนี่ย อาจจะสูงขึ้น เนี่ยได้โคนู นะ ตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยนะครับที่ผมทำมาก็เนี่ยสีฟ้าสีส้ม สีฟ้าเนี่ยจะได้ของเลเวล80ทั้งหมด นะครับของ80ทั้งหมด เนี่ยพวกเนี้ยของ80หมดเลย นะครับในขณะที่ สีส้ม มีโอกาสได้ทั้งของ80ทั้งของ90นะครับเนี่ยอันนี้เป็น90แล้วประดับเป็น90แต่เพจยังบางทียังเป็น80นะเพจม่วง อันนี้อาจจะเป็นม่วงอีสีส้ม90 80อะไรเงี้ยบางทีก็มานะครับอันนี้เป็น high grade นะครับ high grade ของไทยเซิร์ฟไทยรู้สึกเขาจะใช้คำว่าพรีเมียมกันมั้งใช่ไหม ที่ระดับสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ พอสีม่วงเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นไปเลย เป็น Chrono Weapon อาโนเป็นอะไรเงี้ย โอเค ไอตัวนี้ก็จะเป็น 90 ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นสีม่วง สรุปคือสีฟ้า 80 สีส้ม 80 90 สีม่วง 90 ซึ่งระดับความยากง่ายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเนี่ย click to complete the task ก็คือถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนจากตรงนี้ที่เป็นปกติเป็น duration อ่ะ แล้วเราก็กดออก complete ไป ในกรณีคือ success ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะได้ EXP กันไป ฮีโร่ก็อัพไปถ้าเกิดว่า นะ แล้วเราก็จะได้ของมาประมาณนี้ ฮีโร่อัพเท่าไหร่หรอวะ ฮีโร่เห็นมันสูงๆอย่างนี้ผมไม่ได้วิ่งเวลมันนะ <laughs> ผมให้มันให้ทำ quest ไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยอย่างสองตัวเนี้ยอินาซิโอกับเบอร์ลินนะไม่เคยเวลมันเลยนะ ดูดีแม่ง15จะตันอยู่แล้ว <laughs> โอเคเนี่ยเราก็จะได้กล่องมา2อันนะครับ อย่างอันนี้ผมส่งไปทำ quest ส้มกับไปทำ quest ฟ้านะครับ สิ่งที่ได้เนี่ยก็ดูเกอ ปึ้งเนี่ยได้ฟรีลิสได้ประดับ90มา อะไรเงี้ย ถ้าเป็นสีส้มอะนะ บางทีมันก็เป็น80บางทีก็เป็น90แล้วมันก็อาจจะได้ถุงเงินอะไรอย่างนี้ อันนี้คือ remote dungeon อันนี้เป็นหินตีบวก190เนี่ยได้ destruction เนี่ย ส่วนเงินที่ถุงเงินก็จะแตกต่างกันไป อย่างสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็น1 ถึง 10ถ้าสีส้มมันก็จะเป็น อ้าวไม่มี สีส้มรู้สึกจะถึง 15G มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ นะครับ แต่ประดับพวกนี้ได้มาก็เนี่ยไม่ได้ทำอะไร อ่ะ ทีนี้ถามต่อ เจ็ดธาตุ ที่เห็น มีคนถาม
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
เยอะถาม ผมมาเยอะมากเลย ว่า เจ็ดธาตุ เห็นคือเห็นของผมมันลบเนี่ยลบ20กับมีอันนึงที่เป็นลบ15มั้ง อันนี้ลบ15ถามว่าของไทยจะมีไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่คือของซีนะพออัพ patch 90มาเมื่อไหร่อ่ะ จากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยไอเนี้ยเป็นลบ เมื่อก่อนเป็นลบเท่าไหร่ ลบ30ใช่ไหมเมื่อก่อนมันลบ30เปอร์ใช่ป่ะถ้าผมจะไม่ผิดใช่ป่ะวะ เออใช่แหละ <laughs> เมื่อก่อนมันลบ30 เปอร์ และทีเนี้ยพออัพ90ปุ๊บมันเหลือลบ20นะครับ กับถ้าเกิดว่าเป็นพรีเมียมของไทยนะครับ แต่ high grade ของ C จากเนี้ยเมื่อก่อนมันลบ20มันจะเหลือลบ15นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยของ C มันจะไม่มีลบ30ลบ20ละ เอ้ยไม่มีลบ30ลบ25ละไม่มีละ นะครับ จะมีแต่ลบ20แล้วก็ลบ15นะครับ ถามว่าทำไมถึง ลดค่าลบ <laughs> ลดค่าลบ ธาตุของเจดนั้น คำตอบก็คือ โอ้ย คำตอบก็คือ มันไม่มี buff ธาตุแล้วนะครับ มันไม่มี buff ธาตุสำหรับคนในตี้แล้ว ก็คือพระ buff ธาตุให้เราไม่ได้แล้ว อาชีพอื่น buff ธาตุให้เราไม่ได้แล้ว ส่วน skill ทำ resist ก็ทำได้แค่ skill เดียวต่อหนึ่งอาชีพ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยลด ตัวเจตธาตุว่าลบค่าธาตุไปแค่15 เปอร์ไม่อย่างนั้นเราคงตีมอนไม่เข้า เล่นธาตุไปก็คงอย่าเล่นดีกว่า <laughs> ลองคิดสภาพถ้าเกิดว่าลบธาตุ30แต่ไม่มี buff ธาตุมาไม่มี buff ไม่มีลด resist อย่างเงี้ย ไปเล่นไรธาตุเถอะนะสำหรับพวกไรธาตุ แล้วก็ผมได้ข่าวมาเห็นเขาแชร์กันในเฟซนะ เห็นว่าจากเกาหลีพูดถึงเรื่องธาตุแล้วผมนึกถึง Smasher ที่ในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นธาตุแสง ใช่ไหม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะที่ท่านจะได้มีธาตุแล้ว ผมว่ามันน่าจะเป็นแสงตั้งนานแล้วไหม คือมัน skill มันเลเซอร์ skill มัน น่าจะเป็นแสงตั้งนานแล้วไม่น่าเป็นไรธาตุเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้พัฒนามันคิดอะไรของมัน นะครับ แล้วที่ถามว่า เจตธาตุจะสามารถหาได้ยังหาได้อยู่ไหม
Travel light for your journey.
ก็ยังหาได้
Store your items here.
จาก remote quest นะ ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ย มันก็มีเจตธาตุของมันนะครับ เจตธาตุ80 กับ90 ต่างกันไหม ไม่ต่างครับ
Your stuff will be safe from everything, even dragons.
อาจจะต่าง กันที่ อย่างอันเนี้ยมันลบ15 เปอร์ของ 90 ก็ลบ15 ในกรณีที่เป็น high grade นะ แต่ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นลบ20 ของ 90 ก็ลบ20 เหมือนกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปก็จะมีแค่ ค่า attack power ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นแหละ ค่า stat อะ แค่นั้นเองนะครับ
You shall have the best storage here.
ประมาณนั้น คำถามต่อไปคือ Dragon Teardrop เนี่ย มีเอาไว้ทำอะไร นะครับ ซึ่งก็มีคนถามมา อะไม่ว่าจะใน YouTube หรือใน เพจแฟนเพจ Facebook นะครับ ทีนี้เราไปดูก่อนว่าDragon Teardrop เนี่ย ไหนวะ
Hello there.
อยู่ไหนวะ Item Production
Oh, there's plenty of good stuff here.
แล้วก็ Teardrop เนี่ ยมันอยู่ที่ นี่ อันนี้แล้วก็ Teardrop มันเอาไว้ อัปเกรดเกล็ดมังกรนะครับ ถ้าถามว่า BDN เนี่ยแลกไป RDN ได้ไหม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีไม้ทำ นะครับ มีสุดอยู่แค่ Black Dragon นะครับ Red Dragon คือคุณต้องลง nest house เอง นะครับ ประมาณนั้น และคำถามคือ Dragon Teardrop จะสามารถหาได้อีกไหมคำตอบคือตอนนี้ที่ซีหาไม่ได้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยตอนนี้หา ยังไงหาได้อยู่หรือเปล่า แต่ ที่นี่หาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครทำของแดงได้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ลงเองนะครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ย คำถามต่อไป เพจ skill สร้างยังไงในเมื่อ
My stuff is
มันไม่ drop มันไม่ drop
awesome, eh?
มันไม่ drop ไอเนี่ย มันไม่ drop ของคือมันไม่ drop เพชรแล้ว แล้วจะหายังไง คำตอบคือ เวลาเราลง ก็คือเราต้องลงดันอบีดอะ เราถึงจะเอาตัว fragment อะ เอาตัวเนี้ย Dimension Crystal Fragment อะเอาไปแลกกับไอ้นักบวชไอ้นั่นอะชื่ออะไรวะ ไอ้คนขายเพจ skill อะ โอ้โหแล้วแม่งอยู่ไกลกันอะ เนี่ยเอามาขายเนี่ย ไม่ได้เอามาขาย เอาตัวเนี้ยมาแลกกับคนนี้ แลกกับ คนขายเพจ แล้วก็อันนี้ไป แล้วก็สุ่มเพจกันไป ส่วนเพชร ส่วนหินแกะเงี้ย ไอเนี้ย ลงไอ้นี้เอา คือผมใช้วิธีซื้อเอาใน TH เลย คือมันจะมีคนที่เก็บเอาไว้อยู่ หรือไม่ก็แลกของให้ของ gift กับ NPC แล้วก็เอามาเปิด ซึ่งมันก็จะได้กันมานะครับ หรือไม่เราก็ต้องไปลงดันเรื่องเก่าๆอ่ะ แล้วสุ่มเอาจากกล่องจบ dungeon อ่ะเท่านั้นนะครับ เท่านั้นแหละ แล้วถามว่ามันจะแพงขึ้นไหม อีเพจ skill อ่ะคำตอบคือไม่นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ และในอนาคต ที่ผมเคยบอกว่ามันจะมี Nightmare มาใช่ไหม ใช่ <laughs> ถามเองตอบเอง ในอนาคต เราสามารถเอาแต้ม Nightmare เนี่ย อ้าว เดี๋ยว มันหายไปไหนวะ โอ้2,000เนี่ย อ้าวไม่ใช่ Nightmare เหรอ <laughs> Sparkle Sparkle เนี่ยเราจะสามารถแลกเพจ skill ได้ทุกค่าเลยทุก skill เลยเราอยากได้ skill ไหนก็จ่ายกันไป นะครับอันนี้คือในอนาคตนะ ใช้ Sparkle 30นะครับ ประมาณนั้น buff duration cooldown e decrease ก็น่าใส่นะ clipping เอ้ยน่าใส่ duration นะ เอ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ไอ้นี่อยู่ดีอะแค่10วิเอง โอเค <laughs> เมื่อแต่ต้องดู skill เนี่ยมันจะมีเพจ skill มาให้เราแลกนะครับแล้วก็แลกกันตามสบายเลย นะครับส่วนวิธีแกะก็ไปหาเพชรมาเปิดเอาเอง เพชรอีเสียงนี่แบบ นี่เป็นหวัดแน่ๆกินน้ำแป๊บ เอาต่อคำถามต่อไปคือ แหวน skill ยังจำเป็นต้องใส่อยู่ไหม คำตอบคือแล้วแต่ท่าน <laughs> แล้วแต่ท่านแต่อย่าง skill อย่างเงี้ยที่มันเป็นหนึ่งอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยจะใส่แหวน skill ไม่ได้นะครับคือใส่แล้วมันก็เท่าเดิมอ่ะใส่มากกว่านี้มันก็เท่านั้นอ่ะ นะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งพวกเนี้ยใส่แหวน skill ไม่ได้ เนี่ยใส่แหวน skill ไม่ได้ นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าใส่เนี่ย มันก็จะเป็น stat ของ80เนี่ย stat 80แล้วมันก็จะมีประดับ90ที่บอกเยอะกว่า ก็ต้องลองเทียบกันดูนะครับถามว่าอะไรดีกว่าผมว่าพอกันนะ เอาละคำถามต่อไป แดงบวก13 Black Dragon บวก13ดีกว่าส้มไหม คำตอบคือ ผมว่ายังไงแดงบวก13ก็เยอะกว่า นะครับ Black Dragon บวก13ยังเยอะกว่าสีส้ม แต่ไปเดินหาดูจะมีคนใส่ Black Dragon บวก13ไหม <coughs> คือถ้า Black Dragon บวก10อ่ะมันจะพอๆกับส้มบวก10 11 12แต่พอ Black Dragon บวก13เนี่ยมันก็จะดีกว่าส้ม90ไปแล้ว นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำแดง90ไอ้แดง Black Dragon บวก13ไว้อยู่เนี่ย ไม่มีคนเลยหรอ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ สีม่วง อันนี้มัน เนี่ยเขาก็ยังใส่ Black Dragon อยู่นะครับ แต่สิ่งที่ คนใส่บวก 13 Black Dragon เนี่ยเสียก็คือ มันจะได้ def น้อย นะครับ def มันจะน้อย แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันจะได้ไอ อะไรนะ มันจะได้ค่า stat เยอะขึ้น ค่า stat มันจะได้มากกว่า นะครับ เพราะสีส้ม 90 เนี่ย มันไม่ได้บวก stat หาเลย นะครับ ประมาณนั้น Invite me guild please เสียใจครับ กิลเรารับแต่คนไทยอะนะ โอเค มีอะไรอีก ประมาณนั้นนะครับ สรุปคือแดงบวก 13 ยังไงก็ดีกว่าส้ม 90 นะครับ ยกเว้นแต่คุณจะไม่ได้บวก 13 คุณจะเป็นแค่แดงบวก 10 อะไรเงี้ย มันก็อาจจะพอๆกับส้ม 90 นิดนึงนะครับ ต่อไป 90 เล่นธาตุดีไหม คำถามปัญหาโลกแตก ผมตอบไปประมาณ 10 กว่าคน 10 15 16 คน 90 เล่นธาตุดีไหม คำตอบคือ ถ้าเราเป็นนักเล่นโซโล ไม่ควรเล่นธาตุ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปปาร์ตี้อย่างลงเนสเนี่ย ไปปาร์ตี้ นะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าตี้นั้นนะมีคนทำคิดelement resistor หรือเปล่า คนทำลดธาตุหรือเปล่า นะครับ คือถ้าเกิดว่าในตี้มี Moonlord มีแต่พวกไร้ธาตุไปอย่างเงี้ย มันก็ทำลดธาตุมันไม่ได้ถูกไหม เซน มีเซนไป เซนก็ทำลดธาตุไม่ได้นะครับ เซนทำได้แต่ลด defense นะ ต้อง ถ้าในตี้มี Ripper มี Dark Avenger มี Majesty มี อะไรวะ Inquisitor มี เซเลน่า อะไรพวกเนี้ย พวกที่ทำลดธาตุได้ทั้งหลายแหล่พวกเนี้ย เล่นธาตุก็จะมีประโยชน์กว่า นะครับ จะรู้ได้ไงว่ามีลดธาตุได้หรืออาชีพไหนลดได้ลดไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปหาดูเอาในเน็ต <laughs> คือผมจะไม่ได้แล้วอ่ะ เอาจริงๆ เนี่ย มันจะมี อย่างของ Ripper ก็จะเป็นท่า Blade Runner นะครับ การนี้ก็จะลด all element all attribute resistance reduce 20% นะครับ ประมาณนั้น มีอะไรอีก เอ้ยเดี๋ยว All attribute นั่นแหละ โอเค ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นตี้8คนอย่างเงี้ย เล่นธาตุไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไง1ใน8นั้นนะ จะต้องมีคนทำ Element Resist อยู่แล้ว นะครับ มากกว่า1คนด้วยนะครับ มีอะไรอีก เรื่องชุดป้องกันนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับ ว่าเอ้ย 90 แล้วเห็นบอกว่ามันใช้แชร์กันทุกอาชีพ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ทุกอาชีพอะ เห็นไหมว่ามันไม่มีคลาส มันเอาคลาสออก แตกต่างกับอาวุธที่ มันบอกว่าต้องเป็น assassin นะครับ ก็คือเนี่ย สมมติว่าผมเล่น3ตัวอย่างเงี้ย ผมก็ย้ายของพวกเนี้ย ไปให้ตัวอื่นใส่ ก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องย้ายอาวุธเรื่องย้ายที่ค่าตีบวกเนี่ย ผมก็จะย้ายจากเนี่ยมานี่ก็ได้เป็นต้น หรือว่าผมจะย้ายนี่เข้านี่ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นวง12เป็นต้น ก็แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะทำอะไรยังไง ประมาณนั้น โอเค มีอะไรอีกก็คงไม่มีอะไรแล้ว ถ้าก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคำถามก็เมนไว้ใต้ล่าง แล้วผมก็จะมา ถ้าถามเยอะๆนะ ผมก็จะดึงเอามาตอบอย่างเงี้ย เผื่อว่าใครๆอีกหลายคนที่สงสัยอยู่เหมือนกัน นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเนาะ เป็นคลิปที่ตอบปัญหาคาใจเฉยๆเนาะ ทำอะไรดี ไม่มีอะไรทำ game นี้ไม่มีอะไรทำ อย่างเงี้ย <laughs> ส่วนดากอนิก้าตอนนี้ก็รอเปิด นะครับ แล้วก็คงจะไปสิงอยู่นู่นสักพักหนึ่ง นะครับ แต่ game นี้ก็ยังเล่นอยู่นะ เพราะ game นี้ผมว่ายังไงก็ไม่รู้สิความเห็นส่วนตัวผมว่า ยังไงก็ สนุกกว่านะครับ ใน เรื่องของ PVP แล้วก็ในเรื่อง ของการ ระบบการเล่นนะครับ ยังไง ไอ game แนวนี้ก็เข้ากับผมมากกว่านะครับ ไอดากอนิก้ามันน่ารักมุงมิงฟรุงฟริงขนาดนั้นอะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้คงไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย